ก็สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ครับก็กลับมาพบกับ What do you mean EP ล่าสุดนะครับ กับทริปเทศกาลดนตรีคนขี้เกียจนะครับ ที่บ้านพี่คีโพ เป็นไงบ้างครับวันนี้
เราจะออกเดินทางไปวัดจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับ
ไปทำไมครับ
ไปดูคอนเสิร์ตในป่าครับ
เจอกันนะ เจอกันนะ <laughs> สวัสดีครับพี่เต้
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ วันนี้พี่ไปไหนครับ
ไป ศาลายาครับอำเภอศาลายา
ไปทำไมนะครับ
ไปเที่ยวครับ ไปฟังดนตรี
คือเส้นทางที่เราไปเนี่ยมันจากไหนไปไหนนะ
จากเชียงใหม่ไปเชียงใหม่ครับ
ขอบคุณนะ
ก็จริงว่ะ
ไอ้ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไหนนะ
เดอะโพวัดจันทร์
จากเส้นทางจากที่ไหนไปไหนกี่กิโลอ่ะ
จากเชียงใหม่ไปเชียงใหม่ 500 กิโล
ฮะ
ไม่รู้อ่ะรังสิตไปเชียงใหม่ได้
เออ
มาเชียงใหม่
เส้นไหนเส้นไหนเส้นไหนไปไหนนะ
เชียงใหม่ไปเชียงใหม่
ขอบคุณทุกคนมากเลยคุณ นั่งรถแบบ ลืมบอกรถดีรถดีเราก็ลืมบอกเราก็หลบก็ได้ เราก็หลบไปแล้วเราอะ
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง
คนหัวจ้าหัว
ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน
ครับพี่สวัสดีครับ
ครั้งแรกที่ได้มาที่นี่นะ
สักทีพี่ผมพยายามจะมาหลายรอบแล้วแต่ว่าเวลาไม่ได้รอบนี้ผมต้องมาให้ได้แล้ว
มาใคร
ฮะ
มาคนเดียว
จริงๆก็เชิญชวนพี่เตมา แล้วก็บังเอิญจิมมี่เพื่อนก็มาด้วย เอาแล้วไง ชอบไอ้ที่มันใสๆอย่างเงี้ย
แต่นี้เป็นวันจันทร์
แล้วมันเพราะว่าเกิดวันจันทร์ใช่ไหม
ใช่
รู้โอเค
แรกก็คือได้คอนเทนต์เยอะมากแล้วอะ
20 บาทได้คำเดียวครับ
คืออะไรครับอันนี้มันคืออะไรครับคำนี้
ชื่อร้าน
ชื่อร้าน
ใช่ครับ
ชื่อร้านว่า
สดใสแจ่มชื่นแฮ่
<laughs>
สดชื่นแจ่มใส
แฮ่ถูกแล้ว
เป็นกูใส่แบบเกินตลอดเลยวะ
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
กินข้าวไหมครับผม
กินข้าวอะไรครับรีวิวหน่อยครับ
มันคือไก่อะไรวะ ไก่ เหลืองๆแล้วก็ผัดฟักทองครับ
ครับแล้ววันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาเที่ยวครับ
ที่ไหนครับ
ที่ Thepoe อำเภอกัลยาณิวัฒนา
Follow you always forever, near and far, closer together, everywhere. I will be with you, everything. I will forever, everywhere, everything.
โอเคก็สำหรับเพื่อนๆที่มาครั้งแรกอาจจะมีความเกรงๆว่าเฮ้ยกูต้องทำอะไรวะอะไรอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ ถามทุกคนได้นะครับทีมงานหรือว่าแขกเก่าที่มานะครับ
แต่วันนี้เขาทุกคน น้องๆแล้วก็ทีม แม่ๆช่วยกันหาเสื้อผ้าหรือว่าอะไรที่มันเป็น original ของรีนอจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นการ เครื่องมือทำมาหากิน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์พวกนี้ครับแล้วก็ ซึ่งก็คิดว่าเขาก็มีเพลงของเขานะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะมีความร่วมสมัยแล้วก็จะ มีดีเจเปิดเพลงดีกว่าแล้วก็เดินตามดีเจเนาะอะไรแบบนี้เนาะให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นนะครับ
<laughs>
เราไว้ทำอะไรนะครับ
ไว้ พัดข้าว
ผัดข้าวข้าวผัด ครับ ก็คือเวลาสมมติว่าเราตีข้าวเสร็จใช่ไหมเราก็กวาดพัดเอาเศษออกเพื่อที่จะเอาเฉพาะเม็ดข้าวเข้าเอาไปกินใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณครับอ๋อคือนี่เสื้อผมจะเล่าให้ฟังนะยังไงก็มาเราเรียนรู้เรื่อง culture ปกยอนิดหนึ่งคือคนปกยอจะมีเสื้ออยู่สองแบบเนาะก็คือคนที่แต่งงานเราจะต้องใส่เสื้อแบบนี้เสื้อสีดำ ยัง
ยังไม่
สาวอยู่ยังไม่แต่งงานก็จะใส่เสื้อแบบนี้เดรสสีขาวทั้งยาวๆแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่า ต่อให้อายุ70 80 90คุณก็ไม่สามารถใส่ชุดแบบนี้ได้ ถ้าคุณไม่แต่งงานคุณก็ต้องใส่ชุดแบบนี้แล้วก็จะเป็นสี
มอพามือพอลอแอ ดีก็ปอเชอคี โอ กาลือมือเต อยู่บานาแพ โพยีดนา
ดีครับพี่คีนั่งดีดีมากครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะฮะเทศกาลกิจกรรมวันเนี้ยครับครั้งเนี้ยมันมีชื่อว่าอะไรครับ
ตีคนขี้เกียจครั้งที่สี่
ทำไมถึงชื่อนี้ฮะ
เพราะว่ามันคือตัวละครเอกใน วิถีชีวิตคนปกยอครับที่พูดไปเมื่อคืนว่าคนขี้เกียจ คือขี้เกียจ วุ่นวายกับผู้อื่นชอบสันโดษอะไรแบบนี้ครับก็เหมือนเนี่ยอยู่ในหุบ อยู่กันเองไม่วุ่นวายไม่อะไรกับโลกภายนอกอะไรประมาณนี้คอนเซปต์มันก็คือนั่นแหละขี้เกียจวุ่นวายชอบสันโดษเหมือนวิถีชีวิตของคนปกยอครับที่อยู่กับภูเขา
กิจกรรมผมทราบว่ามันมีมาตั้งหลายปีแล้วแบบว่าแต่ว่าเทศกาลเนี่ยมันเพิ่งมีมาไม่กี่ปีใช่ไหม
อันนี้มีจริงมันมีมาแต่ว่ามันไม่ได้จัดถี่บางปีก็หยุดเว้นไว้เขาเป็นคนจัดงานอย่างรอบเนี่ยสเกลแบบแขกหรือว่าคน guest ที่มาแค่50คนเองแต่ถ้าแบบเนี้ย สำหรับผมมาเยอะที่สุด
ครับ
50คนเยอะที่สุดก็แค่ปีละครั้งหรือว่า2ปีครั้งแต่ถ้าปกติถ้าจัดกิจกรรมแบบดนตรี X กับกิจกรรมของชุมชนหรือว่ามาใช้ชีวิตกับศิลปินที่ตัวเองชอบแบบเนี้ยก็ทำมา9ปีแล้ว
9 ปีแล้ว
รับน้อยๆ20คน15คน
เอ้ยผมว่าในแง่หนึ่งรับน้อยๆก็ใกล้ชิดมากขึ้นเหมือนกันนะ
ได้เหมือนแบบได้เป็นเพื่อนกันทุกคนนะครับ
ใช่ได้คุยกันหมดเลย
ได้ เหมือนก็แล้วก็ ทุกคนก็ทำงานหนักอ่ะมีอะไรของตัวเองก็ถอดไว้ตรงนั้นก็เหมือนเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนพื้นที่ในการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ของคนทุกคนที่ยุคสมัยนี้มันยากที่จะมานั่งคุยกัน
ครับ
ล้อมกองไฟกัน
จริงครับในแง่หนึ่งกิจกรรมเนี่ยผมว่าพี่ใจกว้างมากนะ พี่ค่อนข้าง open พื้นที่ space เลยอะให้คนเข้ามาหามาพูดคุยแลกเปลี่ยน
ดนตรีนี่แหละพาทุกคนมาเอาจริงถ้าไม่ใช่ดนตรีไม่ใช่แฟนเพลงของศิลปินแต่ละวงก็ผมไม่มีก็ไม่มีใครมาหรอก ลำพังแค่ที่แบบเนี้ยก็เยอะแยะใช่ไหมสถานที่ อากาศหนาวๆก็เยอะแยะ
อยู่กับที่มันอยู่กับที่ของมัน ตอนบิดเวิร์ดแล้ว มันเหมือนอันนี้จริงนะไอ้กูเจอ
แกเป็นไหม
ไหนอยู่นู่นเหรอ
นั่นแหละ แบบเลยแล้วแบบถ้ามันมีย่านโลหรือว่า ไอ้กลางเยอะๆก็ไม่เพราะเลยนะเนี่ยเรื่องมันต้องตรงแต่งต้องแต่งเลยมันยิ่งใส่พวกสายแบบ สายกีตาร์สายเอ็นนี่ออกเพราะเสน่ห์มันจะอยู่ตรงนี้นะสาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ
โด่งเด่งดึงดังครับ
มาทำอะไรครับที่นี่
วันนี้มาเล่นดนตรีครับ
ดนตรีอะไรครับ
ดนตรีปากกยอครับ
เรามาเล่นเครื่องดนตรีปากกยอ
ใช่ครับ
เครื่องอะไรครับ
เครื่องเตนาครับ
มันเป็นยังไงครับเตนา
มันก็จะเป็นคล้ายๆพิณนะครับแล้วก็ดีดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
เล่นตอนไหนครับ
เล่นตอนคืนนี้ครับมาดูได้ครับ
สบายสบาย หลับแล้วเพลินเลย
จักรจี้
จักรจี้อ่ะมีคนนอนหลับมีคนนอนหลับ วันนี้รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกว่า ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะเพิ่งเริ่ม
เคยไหมแบบว่าเคยโดนนวดเท้าตีนเด้งอ่ะ
ไม่เคยครับ
เคยแบบจักรจี้เด้งแล้วจะเตะนะ
เป็นคนนวดเท้าแล้วจักรจี้
ใช่
It's very hard, just tell me no. Bao bao tell me. Bao bao or ดีเลยนี่สุดๆดีเลย
ฮะ
How to say a hard
hard หนักหนัก
หนัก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 เบาเบา
ปานกลาง medium
medium
Sound check เสร็จแม่งหมามาเต็ม
จ๊อบแจ๊บเสียงจ๊อบแจ๊บเสียงจ๊อบแจ๊บ
สาวสวยใส่เสื้อสีส้มใส่สิ้นสีแสดใส่สายสร้อย32เส้น ปู่ปันไปป่าไปปะอันนี้มิดอันนี้มิด อันนี้มิดสาวเอ้ยไม่ใช่ปู่ปันไปป่าไปปะปู่เป่งเป่าปีปากปะปูดปะเป๋าเปิ้นว่าคนง่าว
อาจจะไป
สาวสวย อ้างน่าจะไปปาก
ไอ้น่าจะไปปาก
สาวสวยใส่เสื้อสีส้มใส่สิ้นสีแสดใส่สายสร้อยสายฮ่าฮ่าขึ้นอีกครับ
พี่นนท์มาทำอะไรพี่นนท์มาทำอะไรครับ
เช็ควัน
มาเป็น
ผู้จัดการในเค้ก
เออ
เค้กคนไหนเค้กคนไหน
เค้กคนกลาง
เพราะว่าเมื่อกี้พี่ test แล้วไมค์มันไม่ค่อยมี high
เด็กปั้นเด็กปั้นมึงนะ
ปั้นเป็นศิลปิน รายต่อไป
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อด้าค่ะ
ดา
ด้า
ด้า ด้ามา
จากยะลา
ฮะ
จริงมาจากยะลา
ไกลมาก
ก็คือ
มาที่นี่เป็น
ครั้งแรก
รู้ได้ไงรู้จักงานนี้ได้ไง
เพื่อนชวนมาเพื่อนก็โดนพี่เบนชวนมาอีกที
ใช้ง่ายนะ แล้วมาแล้วเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
สนุกบรรยากาศดีพื้นที่อะไรจัดดีกินข้าวอร่อยแบบทุกคนน่ารักอะแบบเราสามารถแบบเข้าไปคุยกับทุกคนแล้วก็แบบว่าเขาก็เป็นมิตรกันทุกคนแล้วก็แบบชอบเหมือนอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยมันดี
อะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะ สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างตอนนี้
อะไรนะคะ
เป็นไงบ้างตอนนี้
ฟินมาก นอนฟังพี่เฟนเดอร์
โอเค
ไม่ได้สัมภาษณ์
มึงทำอะไรที่เนี่ย
ฮะ
มึงทำอะไรที่เนี่ย
ไม่รู้ มากินข้าวฟรีที่บ้านมาม่าหมด
หรอ
แต่ว่าน้ำมันเหลือเลยขับรถมากินข้าวที่นี่
เอ๊ะแปลกๆนะ
ฮะ
แปลกๆนะ
น้ำมันมันกินไม่ได้แต่ข้าวเนี่ยต้องกิน
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะน้ำสิงค่ะ
มาทำอะไรที่นี่คะ
มากินข้าว ข้าวอร่อย ไม่ตื่นแล้วน้ำเลย
จริงปะ เมื่อคืนนอนกัน
น้ำเย็นค่ะ
จริงเหรอเมื่อคืนนอนกันกี่โมงอะ
ตี 1ค่ะ ตี 2ค่ะ
ทำไมนอนดึกกันนะคะ
นอนไม่หลับค่ะ
ทำไมครับ
นี่เต้นหนูอยู่นี่เต้นอยู่ค่ะ
อ๋อเต้นอยู่เต้นอยู่
เต้นมาแป๊บนึงแล้วก็มานอน
อ๋อ
เสียงดังเลยที่ของมัน
อันนี้ก็เป็น เมเจอร์
ถูกแล้วแฟนทอม รอบแล้ว
ไปพร้อมยังแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า
ไปมาเนี่ย
หนึ่งอันไหนคอร์ดอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไร
แนะนำตัวหน่อยค่ะเป็นใครยังไงทำอะไรอ่ะที่เนี่ย
มาเหมียวมาดูดนตรี ฟุกมา
ฟุกมาแล้วยังไง
ไม่ สวัสดีค่ะ ส้มตำที่นี่แซ่บ มากินด้วยกันค่ะ
คือแบบตอนที่รีวิวอ่ะเรารีวิวพยายามรีวิวว่าเทศกาลดนตรีเนาะแต่ในเนี้ยในคลิปทั้งหมดอ่ะมีแต่กินข้าวกินข้าวแล้วก็กินข้าว
ตัวเมียสองเดือน
ไก่หอมมันจะว่าตัวเมีย2 เดือน
ใช่แล้วก็พอดีอกหัก ก็เลยฆ่าตัวตายก็เลยเอามาทอด อร่อยมาก ไก่อกหัก จากหมาตัวผู้
ไปเรื่อยๆอ่ะ
มันรักสามเศร้าข้ามสายพันธุ์
ว้าว
ช่วยเล่าหน่อยครับว่าวันนี้มาทำหน้าที่อะไรครับ
วันนี้มาทำหน้าที่เป็นคนดูเฉยๆ ทำไปเลย
ปีนี้เป็นปีแรกป้าที่มาหรือว่ามาหลายครั้งละ
เป็นปีที่สองค่ะ
คราวที่แล้วมางานอะไรคะ
มา3 ปีที่แล้วนานมาก
เป็นเกี่ยวกับอะไรอะแบบทำนาป้าหรือยังไงอะ
ตามแฟนมา
โอเค อาหารรู้สึกยังไงคะ เอาพี่รู้สึกอะไรวะ
หนาวมากเลย
พูดอะไรทิ้งท้ายทั้งสองประโยคทั้งคู่ดิ
ไก่ที่ดีคือ ไก่ที่ดีคือ
ไก่จ๋า
คืองง งงนะที่เนี่ยทุกคนแบบคุยเรื่องกินข้าวตลอดเวลา
ครับผมรู้สึกว่า ดนตรีนี่อร่อยมากเลยครับ
อะไรกันล่ะครับเนี่ย
สรุปวงไหนเป็นพิเศษ
โซครับโซ
อ๋อโซลิจูด
โซอัตเตอร์ติกครับ
ครับรอบก่อนมา 8-9 คนแต่ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้ว ติดธุระ
<laughs>
ครับผมก็ขอบคุณมากครับก็ ปลื้มหมายถึงว่าวงดนตรีที่มาในวันนี้ทั้งหมดครับผม
เพิ่งกลับไปได้ไม่ถึง3 อาทิตย์ป่ะมาอีกละ10 วันใช่ไหม10 วันก็กลับมาอีกละอ่ะไม่มาทำไม
พาพี่ที่รู้จักที่ทำงานเก่าเขาชอบโซยจูมากเขาชอบพรีเซนเตอร์มากแล้วก็เขาบอกว่าเห็นเรามาเดอะโฟบ่อยแล้วก็บอกว่าถ้ามีโซยจูมาขอสักครั้งหนึ่งก็เลยจองมาได้มาครั้งนี้ความฝันของพี่เป็นจริงแล้ว
เย้
เต็มที่ฮะไม่มีอะไรสุดไปมากกว่านี้เลยฮะโซลิจูดที่เบอร์ใหญ่ที่หลังจากนี้เขาจะไป ญี่ปุ่นใช่ไหมพี่กี
ไปจีนด้วย
ไปจีนด้วยนะครับก็ถือว่าสเปเกาหลีเหนือด้วยนะ ก็ถือว่ารอบนี้ถือว่า special มากก็ถือว่าใกล้ชิดกับเรามากนะครับ
ฉันไม่ชอบเขียนฉันชอบร้องเพลงของคนทั่วไป
รู้ว่าคุณคือคนสำคัญ ในช่วงชีวิตที่ครั้งหนึ่งเคยมีกัน
กัลยาอยู่บนพื้นที่ของคนบนนี้เนาะเราเป็นถึงแบบเป็นถึงไม่คนบนนี้ดิคือแบบอยู่ในกัลยาในชุมชนที่มีคนปากยอฉะนั้นเราจะเป็นไก่ปากยอหมดเลยนะถ้าผมร้องว่า ก็เกเรโกยาดะนั่นแหละ ชอโอ ก็เกเรโก ชอ โอ ก็เกเรโก ไก่กัลยาทุกตัวนะครับช่วยกันนะถึงตอนนี้นะครับ ตาซาเกมันตาซี ชอโอ
ปอกเรโก ปอกเร
ไก่กัลยาน้อยชอโอ
ปอกเรโก
ชอ
ปอกเรโก
เอาเป็น
สวยไม่ซ้ำฤดูสีสันของนักเดินทาง
จีซ่าซับซึ้งบายบายแบบซับซึ้ง
ได้นะคะ งดงามกว่าใน
อะไรลองรับเราแบบซับซึ้งดิ
ที่ดีกว่าในนิทาน
พี่เบียร์ไปสมุยพี่เบียร์ ไปเจอกันที่สมุยนะคะพี่เบียร์พี่ติ๊ก
งามเป็นที่
บายครับ
พี่เบียร์
พี่คีด้วยใช่ไหมครับบ๊ายบายพี่คีด้วย
ปากบ้านด้วยหอมใจจนซึ้ง
มา ซองเลย
นี่คือกลุ่มท้ายๆสุดแล้วนะครับที่จะเดินทางกลับ สู่ความจริงของตัวเอง อ่ะมาเริ่ม
เฮียคนเดียว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Let's go.